หนึ่งสาเหตุที่ทำให้ขิง ของคุณ ดำแล้วก็เหี่ยวสีจืดไปเลย นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา บอกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่ ทำให้ขิงของเราเนี่ย เหี่ยวแล้วก็ดำ นะครับเวลาเราเก็บไว้ในตู้เย็น นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยลองมาแล้วครับ เวลาขายโจ๊กเสร็จ นะครับเราก็จะเก็บขิงเข้าตู้เย็นเลยแต่เราเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเอาขิงเข้ามาเก็บในตู้เย็นเนี่ย นะครับเอาขิงเข้ามาเก็บในตู้เย็นเนี่ยอันนี้ผมเก็บในช่องผักนะครับ ช่องข้างล่าง เนี่ยครับเวลาเรามาเก็บในตู้เย็นแล้ว นะครับก็มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นเหี่ยวๆไปเลยนะครับเนี่ย เป็นเหี่ยวๆเป็นฝ่อๆไปแล้วก็ออกสีคล้ำๆนะครับเกือบจะดำนะครับเนี่ยครับ นี่คือหนึ่งสาเหตุที่คน ขายโจ๊กไม่ค่อยรู้นะครับวันนี้ผมจะมา บอกวิธีแก้นะครับวิธีแก้ว่า เมื่อเราขายโจ๊กเสร็จแล้วเนี่ย วิธีการ เก็บขิงเนี่ย ต้องทำยังไงนะครับไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้มันฝ่อไม่ให้มันดำ นะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราขาย โจ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราอาจจะเก็บไว้ในถ้วยภาชนะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเก็บใส่กล่องก็ได้ นะครับ แต่ในทางร้านเราเนี่ยก็จะ ใช้วิธีง่ายๆครับใช้วิธีแก้ง่ายๆเมื่อเราขายโจ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องการเก็บขิงเข้ามาในตู้เย็นใช่ไหมครับต้องการให้ขิงเนี่ยมีความสดใหม่อยู่เสมอนะครับทางร้านเราจะใช้สูตรแบบนี้ครับก็จะนำถุง พลาสติกใสนะครับนี่ครับถุงพลาสติกใส มา ครอบนะครับ ครอบเลย นะครับมาห่อเลย นะครับ โอเค ห่อแบบนี้เลย มาห่อแบบนี้ก่อนนะครับ ห่อแล้วก็มัดนะครับมัดให้เรียบร้อย ไม่ให้มีอากาศเข้าไปนะครับ ไม่ให้มีอากาศเข้าไป นี่ครับ ถ้าเราห่อไว้แบบนี้รับรองว่าขิงเราเนี่ยอยู่ได้ 2-3 วันแน่นอนครับ นะครับอยู่ได้ถึง 2-3 วันแน่นอน นะครับ จากนั้นเราก็นำไปใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมถ้าเราทำแบบนี้ นะครับห่อแบบนี้ทุกวัน ขิงเราก็จะไม่ฝ่อ ไม่ดำ นะครับแล้วก็ไม่เหี่ยว นะครับขิงเราก็จะดูสด ดูใหม่อยู่เสมอนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่ถุง ครอบไว้นะครับหรือเป็นกระปุกแบบนี้ก็ได้นะครับปิดไว้ ครับความเย็นนะครับความเย็นก็จะ จับตรงขิง นะครับ ความเย็นนี่เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำเป็นไอ มันก็จะจับขิง ขิงก็จะทำให้ขิงเองเนี่ยก็จะเปื่อยก็จะยุ่ยก็จะฝ่อ ก็จะเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ ตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง ผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เมื่อเราห่อแล้วเราก็มัดให้มันเรียบร้อยนะครับไม่ให้อากาศมันเข้าไปข้างใน นะครับ อันนี้ผมเป็นคลิปสาธิตนะครับ มัดให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่ไว้ใน ตู้เย็นได้นะครับ ขิงเราก็จะใช้ได้ 2-3 วันเลยนะครับนี่ครับมาดูตัวอย่าง นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างใส่ถุงมัดไว้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 4 วันแล้วนะครับเนี่ย 4-5 วันแล้วนะครับ ขิงเขาก็ยังดูสดกว่าเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ นี่ขิงก็ยังดูสดกว่าเมื่อกี้นะครับเนี่ย อันนี้ แช่ไว้ 4-5 วันแล้วเนี่ย ก็ยังเก็บถนอมไว้ได้นะครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ 4-5 วัน แต่อันนี้วันเดียวครับ นี่วันเดียว นี่ครับเหี่ยววันเดียว นี่ วันเดียวนี่ ฝ่อเลยนะครับ แล้วก็เหี่ยวไปเลย แล้วก็ดูไม่สวยไปเลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกับพี่ๆที่เปิดร้านโจ๊ก หรือคนที่อยากถนอมขิงเก็บไว้ ทานนะครับ ให้ได้นานนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ